สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้สุขคนมื้อนี้มาเจอกับสาวมินตาลูกติดเด้อ พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดหยัง ฮะ
ฉีด ขาแมลงกัน แมลงมันมาจับบักถั่วนี่ไหม
ขาแมลง
แม่น
บ่ โอ้
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
คาได้คาตลอดเลยเนาะ
มันรู้สึกว่ามันแมงแมงมันหลาย เอายาฆ่าแมลงระบาดนี้
อืม
รู้สึกว่ามันบักทั่วอยู่ในเวิ้งนี่มันจะมีแต่บักทั่วเฮา หรือว่ามันแสบบักโอ้ยเสียงกบหัง
อืม
มันแสบบักทั่ว
<laughs>
บ่มันเคยมาจับ เพราะว่าฉีดไว้แล้วก็มันฝนตกนะครับฉีดแล้วก็ฝนตกแห้งมันมาสะออกก็คือ
อืม
อ่ายาที่เฮาฉีดไว้นะมันก็อาจจะล้างออกเนาะ
อืม
มันยามันบ่มันบ่เหลืออันนี้ก็มาฉีดเลย
เพราะว่าเราฉีดแล้วมันฝนตกใส่เด้
ฉีดแล้วฝนตกตลอดนะครับมันมันก็เลยมันมันมันบ่อยู่
แม่น นี่ นี่ที่มันติดน่ะเนาะติดติดเป็นดอกดำดำหมดเนาะ
แม่นก็ก็ ก็ฉีด นี่เห็นบ่
อืม
เบิ่งเด้อ
นี่
เห็นบ่
นี่
เห็นแล้วหมากมัน
นี่นี่ดอกมันนะ
เออนี่นี่นี่แบบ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 นี้นะครับเห็นบ่นี่
อืม แมงแมงจับเนาะ
แม่งมันมากิน
อืม อยู่อยู่ต้นหมากอัน
มะกล้วยบ่
หมากกล้วยนะป้าโถบักหลายๆดิ
เอาไปชิม
มันติด
ไปชิมมึงแล้วนะครับหมากหนึ่ง
หมากหนึ่งป้าโถแซ่บ
โอ้หมากทำ นิ้วมือนี่นะนิ้วก้อยเนาะ
ๆอืมเกือมสามนิ้วก่อน
หมากใหญ่ครับ
หวานกรอบ
ระบาดหวานกรอบ
อืม
ถือใจเลยครับพี่น้องบ่ผิดหวังเลย
เดี๋ยวจะซื้อมาปลูกอยู่อันแคมอันแคมกำแพงหั่นน่ะ
อีกบ่ถึงบ่บ่ถึงอาทิตย์นึงครับเนี่ยได้กิน
ได้ตามแล้ว
คือจังหน่วยนี่อีกสามมื้อทั้งหน้านี่ใหญ่เลยนี่
อืม อืมกับหน่วยนั่น
อาทิตย์หน้าได้ต่ำครับ
แม่น
เบิ่งดูพี่
อืม
ทั้งทีมันก็ยังมากินเบิ่งดูมิน
อืม
เบิ่งดูนี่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 อยู่อยู่อยู่หมากมันเนี่ย
อืม เนาะ มันก็ยังมากินเนาะงืดหลายเนาะ อู้เบิ่งอันนี้ไหม
ฉีด
อันนี้เบิ่งหลายๆนี่
เออนี่
นี่ ป้าโถแม่งจับเนาะ
แต่เบิ่งเด้อว่ามันมันสิหนีบ่ได้
อืมทางใต้เด้เด้
เออ
อืม
นี่นี่ ก็ฉีดว่าฉีดคักจนว่าน้ำขาวใส่ อันนี้ใส่เอ่อยาเข้มข้นเลย
อืม นี่ดอกนี่เด้อยู่ทางใต้มันก็จับป้าโถเบิ่งหลาย อืมเอาไปฉีดอยู่ต้นกล้วยหั่นบัดนี้
จนจนขาว
เป็นตาสะออนเนาะปลูกปลูกหยังก็แมงมา แมงมาอัน
แม่งมันอยากกินน้ำพี่
กินก่อน อืม ปักหลายๆเนาะ มันจับ
ก็ไม่ได้ฉีดลายนะครับพี่น้อง
เออเบิ่งเบิ่งอยู่ต้นทางทางใต้ขึ้นน่ะ
อา ดำเบิดเลยตัวนี้
เออดำหมดเลยเจ้าเอาเอาจนอันอยู่อยู่ใต้หั่นขึ้นหมดแหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจนอยู่อยู่ใต้ต้นที่อัน ฉีดจำจำหัวจำปลายเลย
ฉีดเอา ให้เปียกเบิดเลย
อืม
เอาให้เปียกหมดเลยพี่น้อง
เออต้นนั่นแหละอยู่ฝั่งนี้บักหลายๆเท่า อยู่ฝั่งนี้นะ
เอาเอาเอาให้เปียกน้ำไหลสดๆเลย
อืม
มันสิตายบ่ มันเกินอีหลี
เพราะว่าเราฉีดฉีดแล้วแล้วก็ฝนมันตกใส่เด้
ฝนฝนตกใส่
อืม ฉีดอันเจ้าฉีดบ่อนที่มันจับหมากหั้นนะ
อันนี้เอาคักๆเลยนี่
มันตายมันเลย
นี่ ใส่เลยเพราะว่า เราผสมมาไว้แต่สีตะบักทั่วนี่ล่ะ
อืม ฉีดตลอดมันก็ยังเอาบ่อยู่เนาะเพราะว่าเราฉีดแล้วฝนตกใส่มันก็
ถ้าเบิ่งเด้อว่ามื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นนี่มันสิ
อืม
มันสิหนีบ่
เบิ่งเบิ่งอยู่ใต้ที่อันนั้นน่ะป๊าโถบักหลาย
อันนี้บ่ได้กินดอกต้นนี้
บ่ได้กินดอก
ก็ได้ไปฉีดใส่ผักไอ้อันนั้นให้เจ้ากัน ผักเอ่อ
เจ้าเจ้าฉีดถูกแต่ใบมันเด้เฒ่า
หือ
เจ้าบ่ฉีดอยู่อันบ่อนที่มันจับหั้นนะ
โอ้ยฉีดคักเลยบัดนี้ ขาวเลย
อืม นี่บักงามๆพี่น้องกำลังเป็นหมาก แมงมาจับเบิด อันนี้ก็เป็นดอกเป็นดอกแมงก็มาจับโอ้ยเนาะ ปลูกหยังก็ มีแต่อัน แนวมากินของเราเนาะ นี่อันนี้ที่มื้อนั้นมินตามาเสียหญ้าเอาหญ้าออกหมดเลย
เดี๋ยวจะลองลองไปฉีดใส่อัน
นี่เด้ นี่ไปฉีดอยู่ไส
ไปฉีดใส่ต้นบักกะทันตะอุกันนะ
ฉีดเฮ็ดหยัง
เพราะว่า
มันมีหมาก
แต่แต่ละปีนี่มันมัน มันมีแมงคือมันบ่มีหน่วยหน่วยดีเลย
อืม ป๊าโถเฮ็ดมันหยังคือเฮ็ดแนวนั้น <laughs>
ชึกฉักชึกฉักเลยดิ
ชึดฉะชึดฉะ
อันนี้มันจะ
อันนี้เราก็ มาเปลี่ยนน้ำหอยเนาะพี่น้อง เปลี่ยนน้ำหอยเปลี่ยนน้ำปลานี่ปลาดุก ปลาดุกใหญ่บ่เป็นเดียวก็ ถูกอันไปใส่หม้อนึ่งแล้วแหละ ซื้อผักอีตู่มาหมกเนาะ เฮ็ดหมกปลาดุก อันนี้ก็หอยเนาะ นี่หอยของเราก็ประมาณนี้แหละเนาะทุกคน บ่รู้ว่าจะหาผักอีจูกเออบ่แม่นแหนอยู่ไสมาไว้ให้ เพิ่นกินเนาะ อันนี้ก็โตที่เราแยกจากบ่อน้อยหั้นเนาะ แยกมาไว้ ว่าสิได้กินบ่น้อ
เรียบร้อยเบิดละ
เป็นจั่งใด
ก็มาเลาะหัวเลาะสวนนี่ก็ครับแต่ละมื้อ
เลาะรั้วเลาะสวนคืองัวคือควายเนาะ
โอ้ย คือคนนี่ล่ะโอ้ย แกว่าคืองัวคือควายเท่ากับคือคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซา
เนาะเว้าผิด
เออ
เว้าผิดเฮาเฮาเฮามาเบิ่งอันหัวสิไคของเราเนาะ
มาหาเลาะเล็มหญ้าน้ำหัวน้ำสวนพี่น้อง
นี่ แม่น เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งเด้อ นี่
มันถอดแล้วเด้
นี่มันกำลังแตกแล้วดิ
ขยับเท่ากับออกกำลังกายถ้าเขา
ดิ แม่น
ขยับอิหยังอ่า
นี่ นี่
ถ้าขยับนะครับเฮ็ดเริ่มเฮ็ดหยังก็เป็น
นี่
มันก็จะเป็นหมากเป็นผล
นี่ผัดอันนี้ตะเภา อันนี้พ่อใหญ่ปลูกมันคือปลูกคือคนขี้เหล้าเนาะ
อ๋อปลูกตั้งปลูกให้มันเซ่แบบนั้นล่ะ
<laughs> บ่
แม่นปลูกเนื่องๆไว้
ต้น ต้นนี้คือเซเซเนาะ
บัดนี้ยามถ้าต้นไม้มันแทงออกมามันก็สิ
นะ
ตั้งขึ้นมาซื่อมันดอก
นี่ก็หัวสีไข่ หัวสีไข่โอ้มื้อนั้นมินตามาเสียหญ้าอยู่นี่ป๊าดโถบักหินบักหลายนี่
เสียหญ้าซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเจ็บคิง ยากไอ้ยากผู้อยู่นำบีบแล้วพี่น้องเอ้ย
อะ
ต้องได้บีบ บีบอันขาเนาะครับ
บีบขา
บีบขาเกือบซุมื้อนะครับ
สองมือ
บ่เซาจักเทื่อ
สองมือเด้บ่ได้บีบนะ
บ่ได้บีบหลายบีบหน่อยๆคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> บีบนั่นน่ะคือเก่า อืม
จั่งซี้แหละเนาะครับพี่น้องคิงบาง แต่ว่าคนคิงบางอยู่
<laughs> เออ
เพิ่นจะไปอัน เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเจ็บตอนนั้น ตอนที่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารเพิ่นว่าเพิ่นยืนหลายว่าซั่น
อืม
จากเพิ่นก็ตั้งแต่เดือนสิงหาปีกายนี่
อืม
ครบปีเลยเด้
แม่น
ได้ได้ได้ครบปีแล้วที่ไปทำงานร้านอาหารนะครับแล้วก็ออกงานในช่วงเดือน วันที่สิบหก
แม่น
มกรา นะครับ ยังเท่าเดียวนี้ยังว่าในเศร้าเจ็บขาอยู่ โอ้ยเป็นจั่งใดมีแห้งบ่ยามบีบ
อืม มีแฮง
มีแห้งคักแม่นบ่
แม่น
มักเลยแม่นบ่
มักบ่ล่ะ
มักเลย
คือไปมักไกลแท้
ฮะ
คือไปมักไกลแท้
อ๋อ
<laughs> คือไปมักไกลแท้
ผมต้องได้ได้บีบเออคันบีบตั้งแต่แนวแล้วก็แล้วก็บางอย่างก็บ่ได้บอกดอกว่าบ่ได้บอกผมก็บีบคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ย
<laughs> บีบซุมื้อ <laughs> แม่นบ่แม่นบ่มิน มองมอง
<laughs>
มองบ่บอกก็บีบคือเก่า
หม้องใด
ฮะ
บีบแนวใด
ฮะ
หม้องใด
เบิ่งสายตานี่
<laughs>
เบิ่งสายตานี่ <laughs> เนาะครับพี่น้องเนาะ มอง
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อ่ะเอาไว้ส่ำนี้ก็
แม่นเจอกันคลิปหน้าเด้อ
พอได้เว้าอ่าเว้านัวหัวม่วนกันนะครับผมอย่าถืออย่าสากันเด้ออย่าถือเป็นจริงเป็นจังหลายเนาะครับ
แม่น แม่นแล้ว แม่นแล้วเพราะว่าเราบ่มี
แต่แนวจริงแน่บ่จริงแน่ล่ะครับ
เห็น เห็นหลายๆคนคอมเมนต์ว่า
<laughs> ว่า
เอ่อพ่อใหญ่หาสาวลาวให้แด่ว่าจั่งซี้นะ
โอ้ยตั้ง ตั้งแต่พ่อใหญ่ก็ยังเสียวตัวบ่รอดอยู่พี่น้องเอ้ย
คน คนบ่ย้านบ่พี่น้องคอนเทนต์คอนเทนต์สาวลาวว่าซั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเว้าสู่ฟังอยู่
แม่น
ให้เรื่องสาวลาวขี้ตั๋วนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะเว้าสิเว้าอยู่ นะครับสิพากันมานั่งเว้าอยู่ระหว่างอ่า
อืม
ผัวไทยกับเมียลาวสิมาเว้าเรื่องอัน
อืม
คนลาวสาวลาวขี้ตั๋วอีหลีบ่ว่าซั่น
แม่น
อ่ะจังจังค่อยมาว่ากันเนาะรายละเอียดเนาะ
แม่นเพราะว่าเพราะว่าสาวลาวมันก็มีขี้ตั๋วแด่บ่ขี้ตั๋วแด่เนาะ
ครับ
อา มันก็บ่เสมอไปเนาะมันก็ขึ้นกับบางคนเนาะ
มันมันเว้าเพิ่นว่ามีบ่มีอีหลีเดะ
แม่น มี
มีจริงนี่ครับพี่น้อง
มีอีหลี
นะ
แม่น
อ่า
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อ
ครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย